วิธีจูนช่องด้วยตัวเองสำหรับกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมมาใช้กับกล่อง Nano นะข้างในมีอะไรบ้างมีตัวกล่องนะครับ สามารถเสียบทีวีรุ่นเก่าก็ได้รุ่นใหม่ก็ได้นะครับผมแล้วก็เสียบสายอากาศก็มีช่องอยู่นะครับ ข้างในมีอะไรอีกมีรีโมท มีสาย เอ วี และ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มกันดีกว่า เริ่มแรกใส่สายสัญญาณเข้าทีวี แล้วก็ใส่สัญญาณจากสายอากาศนะครับ เสียบปลั๊กและเปิดเครื่องกดปุ่มเมนูที่หนึ่งอ่าตรงนี้นะครับสำหรับคนลูกค้าที่ใช้เสาอากาศภายในเนี่ย ตัวไฟเลี้ยงให้เปลี่ยนเป็นเปิดด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการค้นหาช่องอัตโนมัติได้เลยครับอ่าเริ่มต้นเลย ตรงนี้จะใช้เวลาสักครู่เดียวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เสาอากาศยังดีอยู่เนี่ย ตัวช่องที่จะได้รับเนี่ยจะครบนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เสาอากาศไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยได้สัญญาณน้อยๆเนี่ยนะครับ การจูนช่องก็จะได้ช่องไม่ครบนะครับ ต้องไปปรับสัญญาณก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจูนช่องด้วยตัวเองครับ